อื้อหือ <coughs> อุ้ยที่เดิมเลยดิ ตุ้ม
ทำไมเครื่องไม่ขึ้นอีกวะ
เอ้ย ขึ้นไม่ขึ้น ขอให้ โอ้โห
โอ้โหอะไร
เปล่าเปล่านึกว่าลงไปน่าน เอ๊ะ
ไปน่านเยอะปะ
ไม่รู้อ่ะ
ไปน่านก็ไม่มีนี่
ไม่แน่
ไปน่านไม่มี
เดี๋ยวก็รู้
เราดูกลางลมเราดูกลางลมแค่แหละ เอ้า
ไปน่านไม่มีลงไปน่านไหม
ลง
แล้วแต่เลย
ไปแคมป์บาโวดีกว่าเอ้ยไปแคมป์ชาลีดีกว่า
เออแต่ไป เอาปีเตอร์ เอา
กูถามว่าลงไหม
โอเคโอเคกูดีนะโยกทัน
ไม่ได้บอกว่าให้ลงนู่นแต่ถ้าเล่นก็ไปเล่น
เล่นได้
ไม่เอาไม่เอาอ่ะ
ดูวง
กลัวตาย
เอาขอบขอบก่อนก็ได้จะได้เล่นง่ายๆไงเอาขอบขอบก่อนก็ได้
ใช่ใช่
อย่างน้อยก็ไม่ต้องระวังหลังอ่ะ
อืมระวังน้ำอย่างเดียวว่ามันจะซัดมาเปล่า
เออ
<laughs>
อะไร
อะไรครับเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
อุ้ยอุ้ยข้ามรั้วดีไหมเนี่ยข้ามปะวะ โอ้โหเฮียไม่ข้าม ลมหมดก่อน อืมชั้นนี้ครับวิ่งตีคู่ขนาดมาตุบตับตุบตับตุบตับ เฮ้ยวงอยู่ไหนเนี่ยอุ้ย ก็ถือว่าได้อยู่ อุ้ย เจอคนก็กระทะตีอะ กระทะเคลี้ยงใส่ เฮ้ย สัตว์ เฮ้ยหลังคามี SKS ป่ะน่ะใช่ปะวะ น่าจะใช่ ถูกต้องสวย หลังคาของเต็ม โอ้หลังคาแม่งของโคตรเยอะอะพี่
เยอะดิ
M4 ป่ะนี่ สวย เฮ้ย เอาอันนี้มาก่อน เฮ้ยเก็บตั้งก็ดีแล้ว เกาะสาม ถึงว่ายิงไม่ถึง พีเตอร์มีเน็ตกี่ลูก
ฮะ
ป่ะ
อะไรนะ
อะไรวะ
ถามว่ามีเน็ตกี่ลูกมีเน็ตกี่ลูก
เนตมีสอง
เออแจ๋ว เฮ้ยโขบหกปะวะไอ้เหี้ยตากูฝาด
เอ้ยเบอร์ริว
เย้เอาอีกแล้วว่ะ เฮ้ย เอ้ยเกาะสอง
อะไรของมึง
ไม่ก็บอกถ้าเจอเกาะสามก็จะบอกไงปะโถ
เบอร์ริวก็อยากได้นะ
ตรงนี้น่าจะมีกระบอก ใช่ไหมไม่ใช่ว่ะเป็นเอเค
พี่เพลงวะนะ
เฮ้ยวงจะมาแล้ว
บ้านหลังนี้ชั้นสองมี M4 ด้วย
วงโคตรไกลเลยนะไหน
วิ่งไง ยกทรงถ้ากูตายวงอีกนี่ก็เกินไปเนาะใช่
เอ๊ะแต่ มันไม่ขนาดนั้นหรอกไอเกมไอด่านนี้
เฮ้ยเฮ้ยกระสุนผิด
มันสั้น 3 คูณ 4 คูณ 4
เออตอนนั้นแหละ วงมาละวงมาละ พอแล้วมั้งฟาร์มของได้แล้วน่ะ
ใครยิงอะพี่ เพื่อนยิงเหรอ
หึ
ไม่
ไม่ใช่
บนเขาอะเขาซ้ายแล้วอะ
ใช่ อยู่นี่มั้ง
โอ้โหไปกันเร็วซะเหลือเกิน ขาดแม็กเทปสองอันอะ หาไม่ได้เลยเมื่อกี้ โอ้ถ้าวงสองดีดขึ้นบนนี่ก็เกินไปนะปีเตอร์นะว่าปะ แบบดีดเข้าเกาะซ้ายบนอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยรั่วเลย
เออ
ลำบากเลยเรา
มันเคยมีงานแข่งวงจบในน้ำไม่ใช่เหรอ
โอ้โห อันนั้นวงก็เกิน ดำน้ำยังยิงกันไม่ได้ต้องต่อยกันในน้ำปะวะ
ต่อยกันในน้ำ <laughs> ไม่ใช่
ต่อยกันในน้ำชิงแชมป์อ่ะ อื้อหืออื้อหือ อีก1 นาที 32 วิวงบีบโอ้โหค่อยๆไปเรื่อยๆเลยเว้ย ไม่ได้หมายถึงวงนะหมายถึงเลือดเนี่ย
มีรถอะ
ฮะ
เอาปะ
ต้องการยา เจ็บปะเนี่ยโดดลงเนี่ยอ๋อนึกว่าเจ็บ เจ็บได้ปะวะกระเป๋าเต็ม เดี๋ยวเราปีเตอร์ลงไปแล้วอ่ะ
เออ
เฮ้ยพี่ผมไปด้วยดิ กำลังวิ่งไปแป๊บหนึ่ง ฮะ โอ้โห เจ๋งว่ะ <laughs> อ้าว
เอ้า
อะไร
เฉยจบเลย
ไปช่วย ช่วยกันดัน
มันดันได้เหรอพี่ ล่องแก่งจบเลยทริปนี้ โหซ้ายเยอะมากอ่ะ อืม
ซัดไหม จะซัดเปล่า
ใจเย็นใจเย็น พีเตอร์มีเจอแม็กเทปอีกปะ
ไม่มี
ไม่เจอเหรอวะ กลับมาเลยเพื่อน เฮ้ย
มีเบอร์เร็วอีกพี่
ได้แล้วหาเกาะแล้วเนี่ย
อือฮึ
ฟาร์มตั้งนานไม่มีเกาะใส่
<laughs> ดีไม่มียา มียายังแย่กว่าก่อนนะ เอ้ยไม่มียา
ไปมาแช็ก เฮ้ย
หยอกหยอกหยอก เข้าวงครับก็เข้าวง
นี่ไงแม็กด
โอเคครับ เออผมไปดูใน TikTok มาเนี่ยมันมีคนหนึ่งอะนั่งอยู่ตรงพี่ใช่ไหมและไอ้คนเนี้ยผมเนี่ยก็ถือลูกซองอยู่อะดักหน้าประตูอะ <laughs> แล้วมันเปิดพอมันคนมันจะเข้ามาชาร์จมันเปิดประตูมันก็เข้ามาโดนลูกซองยิงแล้วเพื่อนมันก็ปิดประตูไอ้โคตรปั่นเลย
ำอ๋อเคยเห็นอยู่
<laughs> โคตรปั่นอะ
เคยเห็นอยู่เคยเห็นอยู่
ใช่ใช่ โอ้โหเพื่อนข้ามฟากกันโคตรไว จ๋อม ซี ตามน้ำ เฮ้ยวงกินเจ็บด้วยประเด็นอะ
บ้านนี้ก่อสองพี่
ได้แล้ว
เฮ้ยทำไมวงกินวะ โอ้โหโหเขาวง เฮ้ยไอปีเตอร์ระวังนะบนเขาน่ะ อือหือขวาเราเยอะยิงกันนอกวงด้วยพี่ใช่ป่ะ
ใช่
ใครจะอยู่ใครจะไปอย่างเงี้ยเหรอ
ไกลอ่ะ
นี่ไงน็อกวงแล้วหนึ่ง
อืม
ตายได้นั้นเด็กขวาตัวเลย
เฮ้ยต้องเข้าวง โอ้โหขวายิงกันอ่ะ
ใกล้เลยนะ
M24
ใกล้เลยนะ
ไม่แน่นะพี่ ผมละเสียวจริงๆเลย
ลอยได้ว่ะเฮ้ย เหนือธรรมชาติ
<laughs> โอ้โหอย่างนี้ยิงขากันสบายเลยดิ
เออ
เฮ้ยมันยิงได้ปะวะแต่อย่าลองเลยแม่งเผื่อคนอยู่ใกล้เราแม่งมายิงเราอีก
หินลอยได้เหรอ
ใช่พี่ หึ
ปล่อยไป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 
เจอแล้ว
หลังต้นไม้หลังต้นไม้หลังต้นไม้
ต้นไม้ไหนเพื่อนต้นไม้เยอะเหลือเกิน
มาแล้วมาแล้ว โห ช่วยได้น่ะ แต่จะช่วยไหมจะเสี่ยงไหมถามแค่นั้นแหละ
ช่วยดิสโมกมาสโมกสโมกมา
ตามคำขอ พี่สมมติขวาให้ผมหน่อยเออแจ๋ว
ช่วยแล้วไปเลยนะ
ตัวใครตัวมันนะเพื่อนเจอกัน
มันอยู่นอกวง ขึ้นบนเลยขึ้นบนเลย
โอ้พี่ข้างบนคนเยอะมันมีคนจองแล้วเชื่อผมปะล่ะ มันมีเจ้าที่อยู่ข้างบนอ่ะ
เสียเปรียบนะ
เราจะงัดตี้ถ้าเราก็ต้องงัดข้างบนถ้าเราจะขึ้นอ่ะ เฮ้ยมันยิงใครวะ
นี่หน้าหิน
น่าเห็นนะพี่
หน้าหินหน้าหิน แต่คนที่ยิงเพื่อนเราอ่ะ
ต้องงัดนะ ไม่งั้นมันเนี่ยมันจะเอาเรานะ มันจะเอาเราตลบหลังอ่ะ ผมมีเนตอยู่ไม่รู้จะถึงป่ะ ไม่น่าถึงระยะนี้
ตายแล้วมั้ง
เฮ้ยนี่ไงอยู่ขวา หูปืนอะไรวะน่ะ
มานะหน่อยมานะผมเคลียร์ข้างบนให้อยู่
เออปีเตอร์แจ๋วเดี๋ยวจะได้เดินตามลายปีเตอร์ไป
มันยังอยู่เหรอวะ
เนาะ ไปเถอะพี่ถอยดีกว่า เดินตามนายปีเตอร์ไปเลยปีเตอร์มันเคลียร์ข้างบนให้แล้ว
บ้านบนนี้บ้านบนนี้เคลียร์บ้านบนนี้เคลียร์
บ้านเคลียร์บ้านเคลียร์เข้าได้ พี่ผมถอยมาแล้วนะผมถอยมาแล้วนะ
เออ
ผมถอยมาบ้านปีเตอร์นะบ้านมันเคลียร์เล่นได้ แล้วขึ้นทางนี้ใช่ไหมปีเตอร์
ขึ้นซ้ายมาเลยขึ้นซ้ายมาเรื่อยๆ
กูขึ้นขวามาอย่างนี้ได้ไหมหรือว่าเลาะซ้าย
เลาะซ้ายมาเรื่อยๆเลย
โอเค เดี๋ยว mark ไลน์คนอื่นก่อน แล้วซ้ายล่างไม่มีเหรอทำกูได้ยินเสียง
เช็คดิ
เช็คอยู่ไม่เห็นมีสักตัวเลยนาย
เออ
smoke อะไรเพียบเลยนะกระสุนใครไม่พอเติมได้
กูไม่มี smoke ไม่มีระเบิด
ยาน้ำเพียบ
อย่าน้ำพอแล้ว
ข้างหน้า airdrop ตก
ขอเน็ต smoke เหลือกี่ตีวะเนี่ยโอ้
5 คน 3 ตี้ที่3 อย่างต่ำ
ได้ดิ จัดไป เอ้ย9แล้วเว้ยเพื่อน
ก็ที่3อย่างต่ำไง เหลือ5 คน บนเขาที่มันยิงกันตอนแรกอะน่าจะตี้หนึ่งอะ
น่าจะ
เนี่ยมาอยู่ตรงเนี้ย
รอนี่ก่อนรอนี่ก่อนก็ได้มั้ง
เพื่อนหนึ่งมันรีบนี่หรอเดินตามเพื่อนเนี่ยหรอ เฮ้ยเดินตามพี่เหรอ เฮ้ยม
เฮ้ยีเจอละ ซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้าย
กี่ตัวกี่ตัว
ไม่รู้เห็นตัวเดียว
เมื่อกี้เห็นตัวเดียวเมื่อกี้เห็นตัวเดียว
เฮ้ยปีเตอร์หลบตามหนีไปแล้ว
mark ไว้แล้ว
เดินหน้ามึงเจอนะ ซ้ายอ่ะ เอ้ยปีเตอร์เอาไงมึงขับโอ้ยเฮ้ยกูต้องเดินตามอ่ะ ตัวเดียวป่ะพี่ผมว่าตัวเดียวนะ
เมื่อกี้เห็นตัวเดียว
ซ้ายไหนวะนาย
มัน
นั่นแหละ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 ตัวนั้นแหละ
หลังหินหลังหิน เจ้า
อุ้ยเนตเวน
เน็ตใครเน็ตใคร
ตายเลย
เหลือ
เนี่ยพวก
เนต
ตีนึงเหลือ
กันนี่แหละ
ใครไม่รู้
ตีนึงตีนึงบนเขายิงเราละ โอ้โหยิงอย่างยากเลยมุมเมื่อกี้กูไอ้เหี้ยดีนะมึงออก
4-4ว่ะเฮ้ย
ที่สองที่สองขั้นต่ำที่สอง มีปืนแล้วบ้างวะโอ้
ที่เดิมเล่นได้
M24 ไอ้เหี้ยเอ้ยเก็บ smoke เลยนะเก็บ smoke นะ
กลับบ้านนะกลับบ้านไหมกลับบ้านเล่นได้นะ
เล่นบ้านดีเล่นบ้านดีรออะไรอ่ะ
เล่นบ้านเล่นบ้าน
กลับบ้านเราดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ย
เพื่อนเจอเหรอ
เพื่อนเจอ
นะอุ้ย อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมุมบ้าน ขวาล่างลงมาแล้ว ใครยิงวะ
กี่ตัวเพื่อน
ฟรีคิว ค่ะมุมบ้านตัวหนึ่ง 9 8 7 6 5 โอ้โห
หลังคาพี่หลังคา
โอ้โหเนตใกล้กูเลยกินลงไปกินลงไป โอ้โห
อุ้ย
โอ้โห
โอ้ ที่สองว่ะ
โอ้โห